กวงอู้ซานภูเขาใบไม้หลากสีอันดับหนึ่งของจีน เดินทางด้วยสายการบินชั้นนำและพักโรงแรมสี่ดาวตลอดทริปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรามาเริ่มต้นทริปกันที่เมืองโบราณเอินหยางกู่เจิ้น พาไปย้อนรอยบรรยากาศเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ต่อด้วยผาหินแกะสลักหนานคาน ที่เรียกได้ว่าเป็นมรดกทางพุทธศิลป์ที่ห้ามพลาด และเดินทางไปยังไฮไลท์ของทริปนี้ ภูเขากวงอู้ซาน จุดชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีที่อลังการที่สุดในจีน จนได้รับฉายาว่าเป็นพรมแดงที่ยาวที่สุดในเอเชีย และยังมีอุทยานต้าป้าที่เราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปดูยอดเขาเซียงหลู และจุดชมวิวหุบเขาหมีดำค่ะ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ จากนั้นเราเดินทางมาต่อที่เมืองซุยหนิง เราจะพาทุกท่านไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมที่วัดหลิงฉวนค่ะ วัดเก่าแก่ของมณฑลเสฉวน จากนั้นเดินทางกลับสู่เมืองเฉินตูแวะชมความน่ารักของเจ้าแพนด้า ปิดท้ายด้วยการเดินเล่นชิลๆที่ถนนคว้านใจหรือถนนซอยกว้างแคบ และสำหรับทริปเฉินตูเขากวงอู้ซานนี้ ยังมีสถานที่อื่นๆรอให้คุณไปสัมผัสอีก หากท่านใดสนใจสามารถทักหา Panda Holiday ได้เลยนะคะ คุ้มค่ารู้จริงเราดีที่สุดสำหรับคุณ